สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบฟังเสียงของระฆังเซตนี้นะคะ นี่เป็นเซตของปลอกหุ้มนะคะ เป็นคอลเลกชันเป็นชุดของคอลเลกชันเลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ เป็นปลอกหุ้มโลหะสวยงามมากนะคะ นี่เลยนะคะ ก็คือมีช่องใส่ระฆังแล้วก็วัชระนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นฐานสวยงาม เดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็ลองดูนะคะว่ารูปลักษณ์ข้างในเป็นยังไง สำหรับเซตคอลเลกชันนี้ความสูงอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะคะ รองรับระฆังด้านในก็ 6.5 นิ้วจะมีขนาดเล็กกว่าไซส์ปกติที่ทางร้านมี มาลองเปิดดูกัน นี่เลย โอเค สวยงามมากนะคะ ด้านในเป็นระฆังลมควันนะคะ สวยเลยนะคะ เดี๋ยวใส่เข้าไปเหมือนเดิม โอเค มาดูเสียงและทดสอบกัน นี่สวยเลยค่ะ เป็นระฆังเซตนำเข้าจากเนปาลนะคะ มาทดสอบฟังเสียงของระฆังใบนี้ดูค่ะ 6.5 นิ้ว เนี่ย เสียงเอกลักษณ์มีความกังวาน นี่เสียงระฆังมีความกังวานมากนะคะ สวยมากนะคะ นี่เลยนะคะ กงล้อแห่งธรรม แล้วก็ล้อมด้วยวัชระเล็กๆนะคะ และ นี่อีกชิ้นหนึ่งก็คือดรอเจหรือว่าวัชระนะคะ นี่เลยค่ะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ เท่าฝ่ามือ นะคะ ก็เป็นคอลเลกชันชุดเดียวกันนะคะ เป็นสีลมควันสวยงามนะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ เป็นชุดคอลเลกชันท่านที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะลงราคาไว้นะคะ ก็สามารถนะคะ ทักมาได้นะคะ มีจำนวนไม่เยอะเพราะเนื่องจากว่าเป็นชุดคอลเลกชันก็ไม่ได้นำมาเยอะนะคะ นี่เลยนะคะ ใส่เข้าไป นะคะ โอเค ปึ๊บ และใส่ ตัวใส่อย่างนี้นะคะ เข้าไป โอเค นี่ก็คือเซตของ ระฆังชุดคอลเลกชันค่ะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ